คืนนี้มาที่ แม่ยะโมนะครับลานแม่ยะโม จะมาบนบานศาลกล่าว นะครับเวลากลางคืนตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วห้าทุ่มกว่า บนบานศาลกล่าวพรุ่งนี้เดินทางไป ขึ้นศาล นะครับขึ้นศาลในวันจันทร์ที่ถึงนี้ กรณีที่ถูกโกงนะครับไกล่เกลี่ย ก็บน นะครับ ให้ชนะคดีนะครับ แล้วก็ บนว่า ชนะคดีแล้วจะ เอาหมอลำโคราช ฉลองที่ลานแม่ย่าโมนี่สามวันสามคืน ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมกลับไป หาดอกไม้ธูปเทียนกราบก่อนนะครับ ก็คงจะ ถ่ายคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ตอนนี้ไหว้แม่ย่าโมเขาไม่ต้อง ไม่ต้องจุด เทียนนะครับ ก็มีจุดไฟฟ้าแทนเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาวินาศสันติ นะโมพุทธายะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ นะโมพุทธายะ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ นะโมพุทธายะ สาธุ ขอให้ข้าพุทธเจ้า ชนะคดีด้วยเถิด เพราะว่า จำเลยเขาโกง ข้าพุทธเจ้าจริงสาธุ ข้าพระพุทธเจ้าจะเอาลำโคราชมาฉลองที่ลานแม่ย่าโมสามวันสามคืนนะสาธุสาธุ สาธุ